ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่
วันนี้เจ๊ปลาขาแว้นจะพาผมมาบุกอัดเป็ดน้อย <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้ผมจะพามาดูคลังแสง โนวา Dash ของเจ๊ปลาขาแว้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่แดดธรรมดานะครับ มันคือรถมือหนึ่งค้างสต็อกจากโรงงานนะครับ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท
หลักล้านได้ไหม
หลักล้าน
หลักล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่รู้สึกว่าชอบนะ
รถ
คนนี่แหละโอ้ย
หวานเจี๊ยว
มันดูใหม่จังเลยอะ SP1 รู้สึกว่าจะมี 10,000 คัน
อืม
เขาผลิตมา 10,000 คัน เป็นเหมือนกับ Limited Edition คล้ายๆกับ Kawasaki PDK R1 ซึ่งก็ถ้าใครสายแดดก็ต้องรุ่นเนี้ยน่าจะสุดที่ดูด้วยตาเปล่าดูด้วยสายตารู้สึกว่าสุดประเทศออกศูนย์ Honda เลยเป็นรถออกศูนย์ อันนี้ออกศูนย์ Honda ใช่ไหม
หวานเจี๊ยว
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือ 2 นะครับ เพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับและถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่อันนี้จับมือนี่ผมจะโดนอะไรไหมฮะ อันนี้ขออนุญาตแล้วนะฮะ ไปอันนี้จะพาผมจะไปทางนี้หรือว่าจะไปทางโน้นครับ
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ หรือจะ
ทางนู้นดีกว่า
กลับทางเดิมดีไหมคะ
ไปทางโน้นก็ได้นะเอ้ยปิดคลิปเลย
วันพระใหญ่นะแล้วงอมกันทั้งวันทั้งคืนเลย
ปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลย
งานถ่ายงาน
ไม่ เอามาถ่ายงานก่อนเหรอ
ถ่ายงานก่อนเดี๋ยวค่อย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้จะออกป่าแล้วขอปล่อยมือก่อนแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวจะพาผมเข้าไปในนู้นอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายงานกันละเดี๋ยวจะไปถ่ายอย่างอื่นแทน
งูจะรัดเมียเขา
เดี๋ยวงูจะรัดเหรอ
เอองูจะรัดเมียเขา
เราปิดกล้องก่อนได้ไหมเราไปขอไปในนู้นก่อนได้
เดี๋ยว
นี่ทำดูทำหน้าจริงจังมาก
ทำตัวเองไว้
ดูทำหน้าจริงจังมากเลยเชื่อ แต่ดูจริงจังเนาะ อ่ะ เมื่อกี้มันในป่ามันไม่ได้อะเอาเป็นในร้านดีไหม
ในร้านนะ
ไม่หมายถึงว่าถ่ายรถ
อ๋อ
ถ่ายรถในร้าน อันนี้รถอะไรคะเนี่ย จอดเตรียมไว้เลยอ่ะ แค่บอกว่าจะพามาแต่ไม่คิดว่าเขาจะเตรียมไว้ขนาดนี้นะ
ทำไมสีไม่เหมือนแดดเลย
สุดทุกคันค่ะ
แดดไม่ใช่หรอมันเหมือนกันใช่ปะ
เออสีไม่เคยเห็นสีนี้นะแดด
หรอ ไม่เคยเห็นสีนี้หรอ
ใช่ ไม่สีนู่นอะตรงนู้นนะไม่เคยเห็นสีใช่ไม่เคยเห็นสี
อ๋อตัวนี้คือ SP1
อ๋อ
SP1 ผมถามจริงราคานี่ หลักล้านได้ไหม
หลักล้าน
หลักล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แดดแค่แดดเนี่ยนะแดดเป็นล้านเลย
ใช่ค่ะ
ผมต้องถามหน่อยรู้สึกว่าขับแดดมาเยอะแล้วรู้สึกชอบไหม
ชอบค่ะ
พวกตระกูลพวกแดดอะ
พูดได้ว่าเป็น
ครับ
รุ่นแรกเลยก็ได้นะที่หนูจับแฮนด์เนี่ยรุ่นแรกเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นแดดเลย
เฮ้ยถ่ายใกล้ๆก็ได้นะไม่เป็นไร
อืม
ถ่ายซูมไปเลย
อืมเอารถนะ
อ๋อ
รถใช่ไหมคะ
ซูมรถ
อ๋อ
รถนะ
ไอ้นี่มันไม่เป็นงานเลยว่ะ
ไม่ได้ โอ้โห
บอกให้ถ่าย
ไม่
ไอ้ซูมหน้าซูมอะไรเขาทำไมเป็นดูรถ
โอ้
แต่รู้สึกว่าชอบนะ
รถ
คนนี่แหละเอ้ย
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยเมื่อกี้ผมมองว่าหลักล้านแล้วก็รู้สึกว่า มันดูใหม่จังเลยอ่ะ
ใช่
ทำไมมันดูใหม่จังฮะ
เหมือนรถที่ศูนย์ไหมคะ
เหมือน เนี่ยเรามาดูใกล้ๆดิ ไม่เดี๋ยวดูนู่นใกล้
อ๋อ
ๆซูมคนบ้าง ไม่มาดูรถพูดเล่นมาดูรถก่อนแหมไม่เป็นไรรายการดำเนินรายการมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะทุกอย่างคอนเทนต์เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมาทางแบบสายบันเทิงนิดนึงอย่าถือสาผมแล้วกันสติกเกอร์นูน รหัสตรงรุ่น SP1 กระจกทุกอย่างยังเบิกเลย คันนี้รู้สึกว่า <coughs> ก็3คันนะรวมกันล้านหนึ่งอ่ะพามาดูรถในตำนานที่นี่เลยนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆ อันนี้ก็พามาดูนี่เดี๋ยวค่อยเรียกช่างเขาแล้วกันนะว่าให้ช่างเขามา
ใช่
present แล้วกัน
ได้ค่ะ
อันนี้ใช่รถของทางเจ๊ปาไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า ก็คือแบบเห็นสภาพอย่างนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จริงๆแล้วถ้าผมแลกได้ไหม
อืม
แลกได้ไหมแลกได้ไหมให้ผมมาจองจำอยู่ที่นี่ก็ได้
อ่ะได้นะคะ
เป็นจำเลย
อ่ะได้ค่ะ
โอ้โห เนาะได้อยู่เนาะจำเลยรักอะ
อืม
ไปทางนั้นอีกแล้วก็คือคันนี้ลองดูเข้ามาดูใกล้ๆครับ ทุกอย่างจะใหม่หมดใหม่กริบ อันนี้คือ detail สังเกตราคาแสงพอเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ย สวยมาก การทำ detail รถ SP1 รู้สึกว่าจะมี 10,000 คัน
อืม
ที่เขาผลิตมา 10,000 คัน เป็นเหมือนกับ Limited Edition คล้ายๆกับ Kawasaki PDK R1 ซึ่งก็ถ้าใครสายแดดก็ต้องรุ่นนี้น่าจะสุด แล้วเฟรมเขาก็จะเป็นเฟรมที่เหมือนกัน แต่มีความแตกต่างเรื่องของสี สีเขาจะเหมือนกันพวกล้อนะฮะ พวกล้อแผงคอ แล้วก็หลายๆส่วนน่ะมันจะทำมามีความ Limited Edition ซึ่งก็หายากมีแค่หมื่นอ่ะ แต่สองคันนี้ผมบอกเลย ผมบอกให้ถ้าที่ดูด้วยตาเปล่าดูด้วยสายตารู้สึกว่าสุดประเทศ ไม่มี ยังไม่เห็น อาจจะมีที่สุดเหมือนกันแต่ยังไม่เห็นคันไหนใหม่ ใหม่กริป เหมือนเขาเรียกว่าอะไรออกศูนย์ Honda เลยเป็นรถออกศูนย์ อันนี้ออกศูนย์ Honda ใช่ไหม
เหมือนไหมคะ
ออกศูนย์ Honda ชัดๆจริง
ศูนย์ฮอนด้าชัดๆเลยค่ะ
โอ้โห ใช่ป่ะนี่สูง Honda ป่ะ
อืม
มี HRC ด้วย
ค่ะ
Honda Racing
Honda Racing
เขาเป็นสำนักแต่ง Honda Racing
อืม
แต่ว่าชอบเนาะ ขาย อันนี้เดี๋ยวก่อนนะจะเท่าไหร่ดีอะ
ราคารถ
ราคารถ
อ๋อ
ไม่ได้ถามราคาคนในบ้าน นี่ก็จะพยายามเชื่อมเข้าไปเนาะที่มองด้วยตาเปล่ารู้สึกว่าเนี่ยสติกเกอร์แท้ พวกนี้จะเป็นสติกเกอร์แท้หมด
อืม
ไม่รู้เขาขายชุดละเป็นหมื่นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ จริง ทุกอย่างคือเบิกใหม่หมดสามารถเอาไปจำหน่าย ขายคันละ500,000น่าจะได้ผมว่า
ได้ค่ะ
ได้นะเพราะว่าทำมันเยอะนะ
ใช่
อืม
ถึงแม้อาจจะไม่ได้หายากเหมือน PDK R1 แต่ก็ ถ้าเป็นตระกูล Honda 125 ก็ต้องตัวนี้แหละ SP1
ค่ะ
ผมอยากรู้ข้อมูลคนที่เขาทำรถเขาอยู่ไหนฮะ
ได้เลยค่ะหนูเรียกให้ค่ะอ่ะค่ะพี่ต้องค่ะ
ตามให้ผมได้ไหม
เรียนเชิญหน่อยค่ะ
เขาไปตามไปละแต่อย่าเพิ่งไปนะครับอยู่กับผมก่อน
จ้า
ผมยังไม่อยากให้ไปไหน
อ่ะค่ะ
อยู่ด้วยกันก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
ช่างกล้องกับจะบังฮะ
ผมพูดตรงๆเลย
ครับผม
อันนี้ออกศูนย์ Honda ใช่ไหม
ก็
ใช่ไหม
ใกล้เคียงครับ
มันใช่ช่างไม่ต้องถ่อมตัว อันนี้พูดจริงช่างไม่ต้องถ่อมตัวเลย ผมว่ามันใช่
ครับผม
จะพูดยังไงดีอ่ะมันต้องมาเห็นด้วยตาเพราะว่าบางทีเราดูในกล้องอาจจะไม่ได้ชัดเจนในขนาดนั้น
เออ อ่าครับ
ลองให้
ด้วยรายละเอียดก็ทุกเม็ดเลยครับทุกจุดทุกน็อตทุกตัวก็เดิม
สติกเกอร์เบิกนะฮะ
สติ๊กเกอร์เบิร์ครับ
ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ครับผมอยากรู้แค่สติกเกอร์นูนเขาอะ
ตอนนี้ แท้นูนหาไม่ได้แล้วครับ
อ๋อหาไม่ได้แล้ว
ก็หาได้หน้ากากก็ยังพอหาได้
อ่า
แต่ถ้า คู่หลังหาไม่ได้แล้ว เพราะผมก็หาแบบพลิกแผ่นดินหาเหมือนกัน อันนี้เป็นของเก่าบิวเอาครับ
ครับ
อันเนี้ยแท้ครับ
คำว่าพี่แผ่นดินหานี่ช่างหายังไงบ้างที่คิดไป
หาตามพ่อค้า
ต่างประเทศมีไหมหรือเฉพาะในไทย
เฉพาะในไทยครับเพราะเมืองนอกเขาก็เอาไปจากไทยเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะรถนี่เขาผลิตแค่บ้านเรา10,000
โอเคนะ
คันมีแค่10,000 คัน
10,000 คัน
ใช่ครับ
อันนี้ที่ผมพูดตอนแรกก็คือมันเหมือนเป็น limited ของทางแดดเขาเนาะ
ใช่ครับ ก็ผลิต
ยุคนั้นราคาแพงไง
ยุคนั้นมัน60,000 กว่าบาทมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
แพงกว่าทั่วไปไหม
จังหวัดทั่วไปนิดหน่อย
อ๋อแพงกว่านิดหน่อย60,000 กว่า ส่วนคันนี้ก็ ผมมองว่าหลายแสนแล้วเนี่ย หลายแสนเยอะนะ
ก็ อยู่200,000ไปครับ
เกิน อยู่แล้วผมว่า
<laughs> ครับ
จริงมันเกินแหละแต่ว่าบางคนก็จะหาว่าปั่นราคาเพราะว่า
ครับ ใช่ได้
มันมีทุกวงการ
ใช่
วงการพระก็มีเนาะใช่ไหมเอาง่ายๆว่าหาว่าปั่นราคาแต่จริงก็
ใช่ครับใช่ครับ
ช่างดูแล้ว
คือรถพวกนี้มันราคาซื้อขายอยู่ที่ความพอใจนะ
มันไม่มีราคากลาง
ใช่มันไม่มีราคากลาง
ก็คืออย่างผมพอใจแสนเดียวก็ขายให้ประมาณนี้
ใช่ใช่
อ๋อแล้วขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
เอาไม่ขาย
ไม่ขาย
ช่างจะพูดทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่ของผมของ
ไม่ขาย
อ๋อ
ลูกค้าของลูกค้า
โอเคสุดยอด อันนี้วันนี้เราลงทุนจ้างพิตตี้มายืนข้างๆจริงเนี่ยจ้างพิตตี้มายืนกับรถ ธรรมดาวันนี้แต่วันนี้พิตตี้เขามีต้องเซ็กซี่กว่านี้ไม่ใช่หรอ ใช่ไหมครับช่าง
อืม ต้องนมใหญ่ๆอะไรเงี้ยป่ะ
ถอดเสื้อเลยไหมคะ
เฮ้ยฮะ
ถอดเสื้อเลยไหมคะ
โอ้ยเป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อะไรจะขนาดนั้น
เจียอาร์มเดินหนีเลย
ลุกแรงมากเลยอ่ะ
ยอกยอกยอก
เดี๋ยว ไปในป่าเหมือนเดิมดีกว่าถ้าถึงจุดนั้นนะฮะไม่เดี๋ยวก่อนถ่ายรถก่อน
อ๋อยังโอเคค่ะ
ก็ดุเด็ด
สามคันนี้มีความคล้ายคลึงกันไหมฮะช่าง
สามคันนี้
ใช่
สามคันนี้ก็มันเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยครับแต่คันนี้จะพิเศษตรงผมแต่งมัน จะเป็นโปรอาร์มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อใส่โปรเข้าไป
อันนี้ก็เป็น original โรงงานครับ
แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมชอบ original มากกว่า
ครับ อันนี้ก็ทำให้มันแปลกๆแหวกๆไปเงี้ยครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมือละเปลี่ยนเจ้าของละ
ฮะ อ๋อ
จะย้ายไปอยู่เชียงใหม่เย็นนี้ละ
เอาเย็นนี้แล้วเหรอ
ใช่
ส่งไปอยู่เชียงใหม่
เจ้าของมารอละ
ดีที่ผมมาก่อนนะเนี่ย
ใช่เนี่ยเจ้าของเขามารอละ
อ๋อ
อ๋อซะงั้น โอ้ยสุดยอดอันนี้ช่างเขาเรียกว่าไล่เก็บทุกเม็ดเหมือนทำเองหรือเปล่า
ทำเองทุกอย่างครับ
ผมพูดตรงนะ อย่างคนที่เขามาดูอะไรพวกนี้เขาคิดว่ามือหนึ่งจริงๆนะ
ครับครับ
ผมว่ามันใช่อะนะ
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อย
กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อย
เทียบป้ายแดงครับ
จะพูดร้อยก็ไม่ได้เพราะมันเป็นรถบิวก็สัก90 95ได้ครับ
95%
95
ครับ
บางคนคงจะงงว่า มือหนึ่งอย่างเช่นแบบสต็อกจากโรงงานนี่ไม่น่ามีเนาะ
ไม่มีครับ
คิดว่ามีไหมครับ
คิดว่าไม่มีครับ คิดว่าไม่มีสต็อก
ขนาด แดชธรรมดายังหายากแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นทรง 90 หน่อย
ตรง90แค่ประมาณ
อ๋อ
ซิ่งๆหน่อยครับซิ่งๆหน่อย
อันนี้ทรงซิ่งๆหน่อย อันนี้ชุดสีก็แท้หมด
ชุดสีแท้ครับทุกอย่างแท้หมดเลยครับ
อ๋อชุดสีแท้หมดเลย
ไม้แท้ทุกแท้หมดเลยครับ
แสดงว่าที่นี่จะเน้นของแท้
เน้นของแท้ครับผมว่ามันจบมันดูสวยดูเนี้ยบดูคือถ้าคนเล่นรถจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปจบที่ของแท้นะถูกต้องไหมครับ
ใช่ ในความรู้สึกของคนแล้วก็เวลาดูด้วยตาเปล่านี่เราแยกออกทันทีว่าแท้เทียม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาเล่นเทียมนะแต่ว่า
รายละเอียด ใช่ใช่ครับ
สำหรับคนที่เขา
ถ้ามีกำลังเล่นนะ
มีความรัก แล้วก็กำลัง
ใช่
ก็อาจจะเล่นแท้ไปเลย ไล่ไปเลย ตระกูล Honda เป็นรถที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ หลายๆส่วนอ่ะมันทำมาดีตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแล้วล่ะ ตัวนี้ก็ยิ่งพิเศษไปกันใหญ่ ทุกอย่างใหม่หมดแล้วช่างเนาะ
ใช่ครับ
เข้ามาเถอะ
คือหาได้เท่าที่หาได้ครับ
ก็คือง่ายๆคือ
หาไม่ได้ก็บิวเอา
เกือบป้ายแดงใช้คำนี้แล้วกัน
เดี๋ยวไปแดง
บอกเลยว่าที่นี่เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับของรางวัลเพียบมากมายเลยนะครับแล้วที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับสิทธิพิเศษเยอะมากๆเลยนะครับถ้าสนใจนะครับ add ไลน์ไปเลยครับที่ @gdt99 นะครับ
มันเหมือนรถค้างสต็อกอ่ะผมไม่เชื่อช่างโกหกผมแน่ๆเลยอ่ะมันจริงมันน่าจะเป็นรถค้างสต็อกนะ มันเหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ครับใครมาเห็นก็
จริง
ว่าแบบนี้ทุกคนแหละครับ
บางคนเขายังเอาไปพูดเลยว่าเป็นรถค้างสต็อกยังได้นะ
ใช่ครับ
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดา อันนี้คือรถที่นั่นแหละแปลงในเรื่องของ pro arm เข้าไปเห็นไหมสวยนะ
อืม
ใช้ได้นะดู match ทุกอย่างดีมากเลย อย่างหล่อ เนี่ยรอบๆคันเราดูคันนี้ผมว่าสุด รู้สึกชอบคันนี้เป็นพิเศษ งั้นแสดงว่าคันนี้น่าจะแพงสุด
แพงราคาก็สูสีกันกับคันนี้ครับ
อ๋อ
สองคันเนี่ย ราคาใกล้ๆกันนะครับ
ใกล้ๆกันเลย
เพราะอะไรก็ใกล้ๆกัน
หายากนะดูดิดูสภาพ เอาง่ายๆคอนเทนต์ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดว่าเอ้ยปั๊มใช้อะไรมือคลัตช์มือเบรกหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างผมมองว่ามันเป็นรถเดิม
ใช่ครับเอารถว่า
เอาง่ายคือรถเดิมก็ปั๊มนิชชินใช่ไหมช่างปั๊มนิชชินบนล่าง
ใช่ครับ ใช่
เหมือนทั่วไป เครื่องยนต์ก็ไล่เดิมใช่ไหมครับ
เดิมทุกจุดเลยครับ
เดิมทุกจุด
มันสตาร์ทได้ไหม
ได้ครับแต่มันไม่ได้สตาร์ทเป็นเดือนละไม่ดูสตาร์ทได้ไหมเดี๋ยวลองสตาร์ทให้
ติดไม่ติดก็คุยลองดูแล้วกันแล้วให้ช่างสตาร์ทเลยฮะ รู้สึกว่าคันสตาร์ทเป็นหมื่นนะที่ผมเห็นอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแค่คันสตาร์ทใหม่ๆ
ยังไม่ได้เล่นไม่ได้
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
ก็เสียงเดิมเสียงเครื่องเงียบมากเลยเนาะ กลิ่นหอมมาช่างหน้าช่างน่าใช้ตัวนี้ใช่ไหม โอเคครับดับนะครับ อียะ ไม่ธรรมดา แล้วนี่คือยังใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ครับมีน้ำมันแต่ไม่มันคงอายุมันนานนะครับ
อ๋อ
ผมก็ซื้อมาเก็บไว้มัน
ตั้งใจซื้อไว้
ใช่หาไม่ดูไม่ได้แล้ว
ยุคก่อนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึง ผมไม่ค่อยได้เห็นไง มันเป็น
พี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ
ใช่ไหม
สมัยเด็กๆพี่ก็อยู่กับรถมาตั้งแต่เด็กนะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน
ใช่เมื่อก่อนก็เห็นกระป๋องพลาสติกขาว
อันนั้นมันของ ไทยหรือเปล่าอันนี้มัน Japan ไม่เกี่ยวของนี่ผมไม่รู้นะ
มีส่วนครับ
หรือว่า Japan ทั้งคู่นี่ไม่แน่ใจถ้าใครรู้ขอข้อมูลด้วยแล้วกัน
ครับ
นี่เป็นที่มาของคอนเซปต์แหละเครื่องฟิตอ่ะ อันนี้สตาร์ทติดง่ายไหมครับ
เครื่องฟิสพลาสติกง่ายค่ะ
คนนี้นะ คุยไปนู่นดีกว่าถ้าใครอยากจะได้แนวทางก็ตาม
ได้ครับ
ตัวรถเลยแล้วก็ถ้าใครอยากให้ช่างทำก็ทำได้ไหม
ได้ทุกอย่างเลยครับ
สมมติเขามี SP1 ช่างก็รับทำ
ใช่ครับรับทำเราทำทุกแดดเลยครับทุกสองจังหวะครับ
มีอันนี้ marker พวกน็อตพวกหัวน็อตแล้วพวกนี้มีหมดเลยนะ
อ๋อมาร์ค QC
ก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่าน
อืมผ่านแล้วผ่าน
QC เปล่า
QC
ผมว่าช่างโกหกจริงๆมันเป็นรถค้างสต็อกแหละเชื่อผมมันเป็นรถค้างสต็อก แต่ช่างเขาถ่อมตัวเพราะมันแบบไม่อยากให้คนดูแบบเอาไปแบบใช่ไหม
อืมเดี๋ยวสรรพากรเข้าอีก คันละตั้งหลายบาท
ไปเก็บมาจากไหนไปเอา Honda มาหรือเปล่าอะไร
เออ
ลองดู
อ่ะเขาจะ present
ใต้เบาะดูอะไรเงี้ยฮะ
ช่างโชว์ของหน่อย
อ่ะเขาจะ present ว้าวดูข้างในดิ
ว้าว กริบเลย
ข้างนอกสดใสข้างในก็ต้องดีด้วยนะ
ตาเกือบแตก
สติกเกอร์พวกนี้แพงนะครับใช่ไหม
แพงครับจุดใช่แพงครับ
พวกนี้แพงนะ อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ผมได้มาจากพ่อค้า900 บาทต่อหนึ่งแผ่นครับ
โอ้โห
นี่แค่สติกเกอร์
แผ่นละ 900
แผ่นเดียวนะครับ
แผ่นละ900ก็ยางหน้ายางหลังคู่หนึ่งเนาะรถเวฟอะเนาะ900ได้จะได้อยู่แล้ว
ครับ
สบายเลย
อันนี้ก็ยางเดิมติดรถ ลายติดรถนะครับ ยางในปี 2000นะครับ
อ๋อ
ปี น่าจะประมาณปี2000
23 ปี
จำไม่ผิด
ยาลายหน้าหลังตอนนี้คือเราจะทำให้เหมือนกับ original เลย
เหมือนทุกจุดเลยครับ ทุกจุดเลย
มันเป็นรถค้างสต็อกแหละไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดเยอะอันนี้พูดจริงสองคันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะช่างเนาะ
ใช่ครับ
เดินไม้นั่นนี่ทุกอย่างใหม่หมดเลย
ทุกอย่างใหม่หมดครับ
แล้วก็มันใหม่แหละ
เด็กหมดเลย
ผมถามแล้วสไตล์พวกนี้บางคนรู้จักไหมครับบนท้องถนนเขาเห็นแล้ว
บางคนถ้าคนอายุที่เขาอยู่ใน
เขาแยกไม่ออกเนาะบางคนเนาะ
เราเดียวกันรถรู้จักครับ
ฝากไว้แล้วกันชื่อร้านเลยนะฮะ
ชื่อ ต้องเซอร์วิสแหลมฉบังครับ
ต้องเซอร์วิสแหลมฉบัง ก็คือยินดีนะฮะที่แบบว่าทางเจ๊ป้าเขาพาผมมา อีโซเกเสร็จปั๊บแล้วก็พามานี่ต่อ คุ้มแล้ววันนี้คุ้มมากเลยเดี๋ยวก็ ถ้าใครอยากจะได้แนวทางการทำในเรื่องของ SP1 นะฮะอาจจะไม่ต้องสุดเหมือนอะไรประมาณนี้หรอกแต่ก็
ก็ได้ครับ
จริงๆของเทียมก็มีใช่ไหมฮะพวกสติกเกอร์พวกอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ งบสักเท่าไหร่ดีถึงจะไหวฮะให้จะทำ
งบตามสั่งเลยครับตามสั่งหมายถึงว่า <coughs> ตามงบตัวเองครับ
ครับ
ถ้าแต่มันก็ต้องเป็นบิวนะถ้าจะเป็นเปลี่ยนก็
เปลี่ยนมันก็ต้องขึ้นไปแล้วแหละเพราะ
ใช่ครับเพราะของมันหายาก
ว่ามันอาศัยราคาพ่อค้า
ใช่
ราคาพวกนี้ไม่ใช่ราคาที่เราเบิกจากศูนย์ Honda
ใช่
มันเป็นราคาพ่อค้าเขาจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับไม่มีราคาตายตัว
ใช่ไหมฮะ จริงมันก็เลยอาจจะมีการสวิงในเรื่องของการทำรถคนที่ทำรถใหม่จะเข้าใจเขาจะรู้อยู่แล้วว่านั่นแหละถ้าทำรถพวกเนี้ย ไม่ธรรมดาผมมองว่าเอาไปจอ
ว่า damage เป็นรอย
ดในโชว์รูม Honda ก็ได้นะ ช่างก็ได้ปะล่ะเอาไปจอดในโชว์รูม Honda แล้วก็มีติดป้ายเซลล์เงี้ย
ได้ฮะ ได้ฮะผมว่ามันก็เป็นรถใหม่แหละ
ได้นะ มันคือรถมือหนึ่งนั่นแหละ
คนก็มองเป็นรถใหม่อะครับ
สวยจริงๆก็รู้สึกว่า2คันนี้สุดประเทศนะผมใช้คำนี้นะครับ
ใช้ก็กล้าใช้ครับ
ใช้คำนี้ได้ไหมว่าสุดประเทศ
ผมก็กล้าใช้นะ
สุดประเทศไทย
ใช่
ดีใจที่ได้มาเจอตัวเป็นๆเพราะว่าผมถ่ายรถมาเยอะแต่ในเรื่องของแต่รุ่นหนึ่งจะเคยเจอนะครับที่แบบคล้ายๆแบบนี้แต่ว่า SP1 ที่นี่เพิ่งเคยเจอไม่เคยเห็น
ครับ ครับ
ยอมรับว่าสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมหน่อยจะได้แบบ หันกลับมาถ่ายคอนเทนต์สไตล์นี้เพราะว่าเราไปสายสนามเราก็มาสายนี้บ้างกลับมาแนวนี้ดูถ้าคนชอบกันนะฮะ
อันนี้คือภาพรวมของ โนวาDash SP1 นะครับ บอกเลยว่าสุดประเทศนะครับ 3 คันนี้สวยจริงๆเลยนะครับ ราคาหลักล้านนะครับ ผมเชื่อนะฮะว่ามันคือรถค้างสต็อกนะครับ บอกเลยสุดยอดมากๆนะฮะ และคลิปต่อไปอยากให้ผมไปถ่ายรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ หรือว่าเคยใช้ 2 จังหวะรุ่นไหนนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะฮะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะฮะ